อ่าสวัสดีครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ผมมาสวนที่เกาะฮะมาก็พาเพื่อนๆมาชมอ่าทุเรียน อ่าชะนีที่เกาะนี่ฮะเป็นชะนีเกาะช้างก็มีตั้งแต่สองปีปีกว่าแล้วก็สามปีเข้าเกือบเข้าสี่ปี นี่ฮะทุเรียนหน้าแล้งฮะที่เกาะช้างก็แตกยอด ดีมากฮะนี่ฮะ โอ้ใช้ได้เลยฮะยอดอ้วนๆเลย ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่กำลังแตกยอด เพราะผมก็ใส่ปุ๋ยซะเยอะไปหน่อยกลัวใบจะไหม้มัน แต่ก็โอเคอยู่ฮะใบเขียวใช้ได้อยู่แล้วการรดน้ำก็ที่นี่ก็ห้าหกวันครั้งห้าวันนะฮะเพราะมันเป็นทุเรียนไซส์ใหญ่แล้ว ก็ มันอยู่ได้แล้วรากมันเยอะแล้วชะนีมันมันทนทนเรื่องน้ำอยู่นี่ฮะ อ่า ถือว่าโอเค ดูฮะสภาพต้นใบมันจะเล็กฮะชะนี แต่แต่โตแล้วไวมากเลยฮะนี่ครับ อ่าเป็นอันนี้เป็นหนึ่งสวนที่อยู่ข้างบนจากอัปเดตสวนล่างมาแล้วที่ผมให้ดูสวนเก่าที่ว่าอยู่ในป่ายางนะอันนี้เป็นคลิปหนึ่งอันนี้เป็นสวนใหม่ที่เพิ่งสร้าง อ่า เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นยางก็เลย ปลูกปาล์มอยู่ข้างหลังแล้วก็มาสร้างสวนทุเรียนข้างล่างหน่อยหนึ่งฮะพอน้ำมันไม่พอนี่ครับ อ่าเป็นชะนีอายุเข้าสี่ปีแล้วจะสี่ปีแล้วปีหน้าสี่ปี ดูแลแบบไม่ ได้ให้ทางใบเลยอย่างที่ผมบอกผมไม่เคยให้ทางใบตรงนี้เพราะพ่อมันทำไม่ได้ก็คือให้ทางดินกันอย่างเดียว ให้ปุ๋ยหว่านปุ๋ยให้น้ำหว่านปุ๋ยให้น้ำฮะจบตรงนั้นเองฮะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากก็ดูใบก็ดูเป็นธรรมชาตินะ ไม่ต้องใช้สารเคมีอันนี้หมอนทองมีหมอนทองอยู่สองต้น นี่แตกดีฮะดูเดินยอดดีใช้ได้นะ แต่ใบก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยใบก็ประมาณนี้ ก็โอเคอยู่ ปีหน้าน่าจะมีสอนตกดอกมั่งนะผมมอง เนี่ย นี่มีกลายไปต้นปลูกใหม่ <laughs> ทำสแลมลอสอันนี้เป็นตัวโมซันคิง อ่ะโมซันคิงอยู่ในป่าไปแล้วอยู่ในป่า ยางไอ้ป่าปาล์มป่าหมากไปแล้ว เป็นไม้ป่าอ่ะไม้ป่าให้ยืนแบบป่าไปเลย <laughs> ดูว่าแดดดินอย่างนี้นะ อยู่ได้ฮะเขาอยู่ได้แล้วพอเราปรับสภาพแล้วเขาอยู่ได้ฮะไม่ได้ให้น้ำกัน แบบตะบี้ตะบันให้นะตายหมดฮะบอกเลยตายหมดผมทำหลายหลายคลิปแล้ว ก็อยากคือที่ผมพูดแรงๆเนี่ยคืออยากให้เพื่อนๆแบบตระหนักเรื่องน้ำอย่าไปสนใจเรื่องเรื่องอ่าอ่าใบเป็นหนูอย่างนี้งั้นก็หาหน่วยนี่พ่นอ่าให้ปรุงดินให้ดีฮะ หัวใจคือดินดินและน้ำแค่นั้นเองฮะไม่ต้องอะไรมากฮะช่วงนี้ยิ่งช่วงร้อนผมบอกเลยว่าตายกันเยอะก็ตายเยอะจริงๆแล้วก็ปรึกษากันก็ไม่พ้นเรื่องน้ำ บอกได้เลยฮะตรงนั้น คือผมไม่ได้เก่งแต่ว่าอยากให้เห็นนะมันอยู่ได้ฮะอย่าไปซีเรียสฮะแค่นั้นเอง ต้นเล็กอาจจะสักสองวันสามวันก็ได้อยู่อยู่แต่สภาพแล้วก็ เอ่ออย่ายังไงก็ให้ทุกวันไม่ได้ฮะ วันเว้นวันก็ไม่ได้ฮะมันมันอุ้มน้ำไปตรงนั้นเรารากมันเสียหายแล้วก็ตายหมดฮะ คืออยากให้ เข้าใจเรื่องน้ำแล้วก็จะอยู่ได้อย่างทุเรียนใหญ่ๆเงี้ยยิ่งสบายเลยอยู่ได้ถ้ายังไม่มีลูกก็ เอ่อสี่ห้าวันสบายๆเขาอยู่ได้แต่ถ้ามีลูกแล้วช่วงนี้เอ่อเป็นทุเรียนที่ต้องการน้ำมากฮะพอช่วงที่มีลูกเขาต้องดึงน้ำไปเลี้ยงลูกไม่งั้นเขาปล่อยลูกร่วงหมดเลยฮะถ้า เราบอกว่าให้น้ำถึงอ่าถ้าลูกร่วงปุ๊บปั๊บนี่ คือต้นเขาจะบอกเองเลยธรรมชาติเขาจะบอกเองนั่นคือน้ำไม่พอเราก็ต้องปรับฮะยังไงต้องให้น้ำเต็มที่ในในช่วงที่เป็นลูกช่วงนี้ อ่า แต่ส่วนผมยังส่วนผมยังก็เลยยังไม่ค่อยมีปัญหาเขาก็อยู่ของเขาแบบโอเคไปอยู่นี่ อันนี้อยู่ข้างหมากก็แข่งข้างหมากอยู่นี่ หมากก็งามดีใช้ได้ นี่ดูแตกยอดสวย ก็ถือว่าใช้ได้ เดินยอดอย่างนี้หมดเลย เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะในการปลูกทุเรียนฮะขออย่าให้ใส่ใจทุเรียนมากแค่นั้นเองอย่าตอนกลางวันอย่าเดินเข้าสวน เดินเข้าช่วงเช้าช่วงเย็นอย่างนั้นจะดีเพราะว่าถ้าเดินตอนกลางวันเข้าสวนใบมันตกแล้วมันมีปัญหาแล้วทำให้เราทำใจไม่ได้ทำให้ทุเรียนเราเสียหายจากเราเนี่ยไม่เขาไม่ได้เป็นจากใครเลย เขาไม่ได้ต้องการแต่เราไปเติมให้เขาในดูถ้าหน้านี้ถ้าระบบรากดีอะไรดีจะเดินยอดแตกยอด ต่อเนื่องตลอดเลยฮะไม่ว่าทุเรียนใหญ่ทุเรียนเล็กฮะ มันจะเป็นธรรมชาติของเขาเพราะว่ารากเขาได้ระบาย คือเขาได้รับอากาศได้เต็มที่อ่ะคือแห้งปุ๊บมันแห้งผึ่งเนี่ยเขาได้อากาศเต็มที่เลยรากเขาก็เดินแล้วเราให้น้ำไปเนี่ยเขาได้กิน ฮะมันก็ทำให้ระบบเขาสมบูรณ์แต่ถ้าหน้าฝนเขาปรับสภาพได้นะอย่าถ้าถ้าเพื่อนถามอีกทำไมหน้าฝนฝนตกทุกวันทำไมเขาอยู่ได้ก็ลองตกสักสองอาทิตย์ดิใบก็ร่วงเหมือนกันฮะ อย่างน้อยฝนไม่ตกตลอดทุกชั่วโมงมันได้สแลงแรงบ้างสลับบ้างแล้วรากเขาจะขึ้นมาข้างบนสำหรับทุเรียนใหญ่สังเกตได้ทุเรียน รากมันจะขึ้นมาหาอากาศข้างบนมันจะไม่ลงลึกฮะ คือก็ต้องดูเหมือนกันหลายๆอย่างฮะอย่าอย่าไปคิดแทนเขาเราดูที่เขาดูที่ต้นต้นเขาเขาจะบอกหมด เราไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรแต่เราก็ต้องดูเขาศึกษาเขาด้วยฮะแล้วก็เราก็จะเข้าใจเองว่าทำไมหน้าฝนต้นไม้ในป่าทุกอย่างปรับสภาพได้มันเป็นธรรมชาติฮะเขาต้องปรับสภาพไม่เขาจะมีหน้าไว้ทำไมฮะ อ่าคือจะมีหน้าฝนก็คือหน้าฤดูไม้ฤดูไม้ผลิใบอะไรเนี่ยเขาก็ต้องมีหน้าเขาอยู่แล้วฮะตรงนั้น ไม่ก็มันมันพูดยากอยากให้เพื่อนตระหนักอะไรหลายๆอย่างแล้วก็อย่าไปซีเรียสฮะ อ่ะนี่ก็อีกหนึ่งคลิปนะฮะก็ทำให้เพื่อนเป็นกำลังใจฮะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เกาะมังคุดก็มีดอกหลายรุ่นตรงนี้ฮะก็ประมาณนี้ฝากเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผมครับสวัสดีครับ